แต่ว่าถึงอย่างไรก็ดีวันนี้เองนะฮะก็มีโพลออกมาน่าสนใจพี่เอเขาบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยขึ้นแท่นเป็นนักการเมืองแห่งปี
ค่ะ โอ้โฮ
แห่งปีเลยนะฮะแล้วก็
เอ๊ะวันก่อนติด Forbes ใช่ไหม?
อ่าอันดับที่สามสิบหรือยี่สิบสามของผู้หญิงนะผมจำไม่ได้นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันฝ่ายผู้นำฝ่ายค้านที่น่าสนใจกว่าคะแนนตามหลังลูกๆน้องลูกน้องในพรรคด้วยซ้ำนะฮะ
อืม ค่ะ คุณเท้งอะเหรอ?
ใช่ฮะก็วันนี้ฮะวันนี้ครับทางทางศูนย์สำรวจความคิดเห็นนอสกรุงเทพโพลของมหาวิทยาลัยนอสกรุงเทพนะครับโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสานิตสิริวิสิทธิ์กุลนะครับมีการบอกว่ามีการทำการสำรวจประชาชนในหัวข้อนักการเมืองแห่งปีครับในประเด็นว่าท่านเห็นว่าบุคคลใดที่สมควรได้รับการยกย่องให้เป็นนักการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเขาบอกว่าจำนวนตัวกลุ่มตัวอย่างถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยครับปรากฏว่านะฮะจากการสำรวจพบนะครับว่าผู้สำรวจให้ความชื่นชมและชื่นชอบโดยเรียงลำดับดังนี้ครับอันดับหนึ่งเลยครับนางสาวแพทองธารชินวัตรครับนำด้วยคะแนน สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับอันดับสองฮะคนที่ตอบทุกคำถามคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ
<chuckles>
ตามมาที่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับอันดับสามคือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับคะแนน เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอันดับสี่ฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายค้านและนางสาวสิริกัญญาตันสกุลครับ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับอันดับที่ห้าคือนางสาวรัชนกศรีนอกนะครับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่หกคือนายวิโรจน์ลักษณาอดิศรครับ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่เจ็ดครับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคครับ ห้าจุดห้า ครับอันดับที่แปดครับนายรังสิมันต์โรมครับ ห้าจุดสาม ครับอันดับที่เก้าฮะหัวหน้าพรรคครับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับนะฮะ
ได้น้อยกว่าลูกพรรคอีกอะน้อยกว่าไอซ์
น้อยกว่าลูกพรรคอีก
รัชนกอีกอะ
เขาเรียกว่าร่อแร่เลยนะฮะคือแสดงว่าต้อง
เออเกิดอะไร
ต้องเร่งสร้างภาพลักษณ์และต้องเร่งสร้างความเป็นผู้นำให้มากกว่านี้นะครับสำหรับ
อืม
ผู้นำฝ่ายค้านอย่างคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะฮะทำให้กระแสตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตามแต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งได้เป็นนักการเมืองแห่งปีเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืมไม่ธรรมดานะฮะผลการสำรวจครั้งนี้นะครับ
ค่ะ